พี่น้องพบกับสองหลาน้อยอีกแล้วเนาะมื้อนี้มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้หลากะมีคุมีเสียมขาดบ่ได้คือน้ำสิไปหาเฮ็ดเนาะพี่น้องไปเคลียร์บังเฮ็ดจักสิได้เฮ็ดหรือสิได้จิหล่อเนาะพี่น้องคันได้หน่อไม้ก็เอาหน่อไม้นะได้หยังก็เอาหยังเนาะมื้อนี้พอได้กินแรงเนาะพี่น้องถ้าซั่นก็บ่มีหยังหลายไปพอกันอยู่ป่าเฮ็ดเนาะพี่น้องไปอ่า พี่น้องไก่โชดป่ามากับเอื้อยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็
สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิพาอ่าสาวหลาน้อย คนมาหาเฮ็ดหาหน่อไม้หาอีหล่อเนาะยักสิได้หยัง
กับบุกับบุมีเนาะไปซ่องไอ้น้องตลอดพี่น้องไอ้ผัวมีกันอยู่สองคนเพื่อนกันได้
ช่วงนี้โควิดระบาดเนาะพี่น้อง
ไปใส่กับบ่ได้
เราก็เลยต้องไปหาหน่อไม้ดีกว่า
แต่จริงๆเขาป่าก็บ่ต้องใส่ก็ได้พี่น้องแต่ว่า มันฮ้อน
เริ่มหน่อไม้กันเด้อพี่น้องเด้อไม่เสียเห็นหน่อไม้
เสียมเจ้ากับไปตาสิได้หน่อไม้เนาะ
อืมผมก็ว่านั่นน่ะเออเทียมอย่ายืมเขาเจ้ามาพี่น้องเอ้ยบ่มีเทียม
เอื้อยพาเอื้อยมาหา
ถ้าผมไม่รวมกันก็เนาะพี่น้องเนาะว้าวเห็นว่านี่พี่น้องเอาแนนมันไปต้มเนียนเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องคุจิรอได้ละสิคุจิรอ
ฮะ
คุจิรอ
เออเดี๋ยวเขาเคยโอ้ได้อันมาเอาหน่อไม้เนาะ
ว่าก็เจ้าหาแต่เฮิงแล้วนี่นะเพราะว่าตั้งแต่บ่ทันได้นะตกลงหันกับบ่รับผิดชอบเด้อ กะสิว่ายังได้กะสิโอ้ยพี่น้องขุดจิรอบัดนี้เห็นหูอยู่บ่บัดนี้
มาหูเห็น
หาหูบ่เห็นสิได้อยู่บ่จิรอบัดนี้
โอ้เออนั่นแหละพี่น้องพี่น้อง
ได้แล้วตัวหนึ่ง
น้อยเนาะพี่น้องตัวน้อยๆได้นี่นะได้อย่าตัวใหญ่อ่ะกูแล้วที่ที่ควรนึง
เสียมมันก็มีดวงเดียวเนาะหลาก็บ่ได้ขุดให้เอื้อยขุด
หาหุ่นจะโหลดบ่เห็นโอ้ย
เอื้อยก็ได้
นี่จ้ะ
พี่ทั้งพี่ไปแจ้งทั้งเทิง เห็นบ่
หุ่นอีโหลนี่หุ่นหัว
เออคุจิรอ
เห็นบ่
แมนแมน เห็นบ่ คือขึ้นเทิง
ใช่อีหลอ โอ้ยโอ้โห โหแล้วนี่อันนั้นเด้
พอได้แกง ไปเบิ่ง ข้างหน้าเลยนะพี่น้องเอ๊ะพาไป คือข้างหน้า ไปเนาะคันเห็นบัดนี้ละสิขุดให้เบิ่ง สิได้อยู่บ่สิได้คือเอื้อยอยู่บ่ขุด ให้เพิ่น ไปเบิ่ง
เอาก้อนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เห็นอีกแล้วบ่ เพิ่นเห็นอีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้วไปไปเบิ่งไปเบิ่งป่าเฮ็ดเลยนะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาเบิ่ง
อันนั้นรุ่นน้องไม้นั่นน่ะ
ใส่
อันมักนี่
อ้าพี่น้องเบิ่งหน่อไม้แกน้ำเงินเพิ่นใส่ใส่ใส่
อันนั้นน่ะ
เออโอ้เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วบ่พี่น้อง ให้เอื้อยเพิ่นจับมาให้เบิ่งเนาะ หน่อไม้ก็เอาเฮ็ดหยังก็เอามื้อนี้นะพอได้กิน ไปหาทางใดก็บ่ได้หาแต่แถวบ้านเจ้าของนะพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ป่า เสียมเพิ่นก็ไปตาเฮ็ดบาปเพิ่นจะได้เสียมเพิ่นสั่นๆ
อันมีดนะ
เอามีดให้เพิ่นก่อน
ได้ได้น้องฟอมมีดนั่นแหละ
อันนี้ก็ หน้าป่าเนาะพี่น้อง
หน่อไม้อัน
ได้
เขาเจ้าบ่เห็นเนาะ
เดี๋ยวพี่น้อง
เป็นอันนั้นนั่นหน่อไม้เขาเจ้าบ่เห็น
ไม่ป่า มื้อนั่นล่ะก็มาหาผู้เดียวแต่บ่ได้เนาะพี่น้องบ่เห็นคือกัน
อืมหน่อไม้ ตัดมาแล้วเนาะ
ประเด็นอะไรล่ะ เอาไปตัดเอา เอ้ยมันเขี่ยจะสิได้หรือบ่เฮ็ดก็ได้ บ่ไปตามมีแท้เด้ จักสิได้หรือบ่เนาะเดี๋ยวหลาสิไปหา หลาสิไปหาเฮ็ดซอยเอื้อกันเนาะพี่น้อง ได้หรือบ่ได้เดี๋ยวหลาสิ ไปเบิ่งกันเลยเนาะบัดตอนหาแล้วเนาะพี่น้องไปซอยเอื้อหาเฮ็ดกันเนาะพี่น้อง มาเฮ็ดก็มาเพาะเนาะ มาเพาะเขามาหาปลาเนาะพี่น้อง จักได้หรือบ่ คือบ่ย้านซะ
หัวยะเลยจริงมันจะจับกูประตูเลยนะ โอ้ยก็อยากว่ามึงกับแต่กูตี้สองโตสามโต กูเป็นคนเก่ง
ถ่ายคลิปดูนี่ โอ้ยนี่ของบาร์บี้ <laughs> นี่ได้ซะ
มีของเฮา
ยอมเตะเขาเลยสิ
โอ้ยได้กินอยู่ดอกต้มใส่น้ำละลาย แล้วก็ป่น
ไปวางใหม่กันแม่นอนแท็ก
ไปไป
ไปไป
ห้องมอนั้นได้ ในช่องโตจากโตก่อนแหละมึง
เรียกตัวหาม
มันหนักขิบแล้ว
นี่คือปลาเฮ็ดนะพี่น้อง
เดี๋ยวบางทีเห็นควยแล้วจะคิดได้หรือบ่
สละ มันพูดอีหล่อ
สิได้คือเอื้อยบ่ ใช่แบบนี้คือกิโล เออเด่น อ๋อ เป็นเท่งบ่ อ๋อคือบ่ได้คือบ่มี <laughs> บ่เป็นตาได้แท้นี่ บ่เห็นหูซ้ำ อู้ ให้เอื้อยขุดซะบ่ได้นี่ได้ควายนี่
เอามามาขอยพูดดีกว่า คอยว่า เจ้าที่สิบ่ได้ยินหั่นนะ
ฮอดแล้วพี่น้องได้ซำนี้ปอกแล้วแหละ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะหลาก็สิไปนึ่งข้าวก่อนค่ำเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ คันลาเว้าหยังผิดไปก็คอมเมนต์มาเว้าเด้อเพราะลาก็หาก็เปิดช่องเนาะ ขอบมุกขอบใจเด้อ